รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Mercedes-Benz ในรุ่น Mercedes EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV ครับ โดย EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV เนี่ยเขามีการปรับแบ่งนะครับเป็น สาม รุ่นย่อยด้วยกัน รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกว่า Electric Art นะครับ มีราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ขยับขึ้นมาก็คือรุ่นที่เป็น AMG Line นะครับ คือคันที่ผมขับอยู่นี่แหละ คันนี้ก็ ห้าล้านสามแสน บาทครับ แล้วก็รุ่นท็อปก็คือ AMG Dynamic นะครับ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะ นี่ก็เป็น line up ทั้งหมดนะครับของตัว อี คิว ที่อยู่ใน EQE สาม รุ่นย่อยนี้นะครับ ดูจากรูปทรงภายนอกเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบว่าเหมือนกับเอ SUV ที่มันลุยๆ บึกบึนมาก แต่ว่าด้วยสมรรถนะของเขา เขาคือ SUV นะครับที่ขับใช้งานได้จริงๆนะครับ มาดูในเรื่องของการทำงานก่อนนะครับ การทำงานของรถคันนี้เนี่ย สามารถที่จะ ให้สมรรถนะนะครับเทียบเป็นแรงม้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า เรียกว่าเกือบเกือบสามร้อย ม้าเลยนะ แรงบิดเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ กว่านิวตันเมตรนะครับ แล้วก็อัตราเร่งของรถคันนี้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่แค่ หกจุดหก วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เรื่องกำลังในการชาร์จไฟเนี่ยก็ต้องบอกว่า EQE เนี่ยนะครับสามารถที่จะชาร์จไฟ แบบ เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็เรียกว่าเสียบปลั๊กชาร์จไฟปกติเนี่ยชาร์จจนเต็มเขาบอกว่าอยู่ประมาณ เก้า ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบบ ดี ซี นะครับชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะระยะทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะผมลองชาร์จไว้เมื่อคืนก่อนที่วันนี้จะออกมาลองขับเนี่ย บอกว่าเขาบอกว่าวิ่งได้สูงสุดจนถึง ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับอ่าอันนี้ตามตามเลขบนหน้าปัดที่รถคำนวณออกมาเลยนะครับต้องดูดีๆเขาจะมีว่าเลขตัวสีขาวกับเลขตัวสูงสุด คือบางคนถามว่าทำไมก็มันขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ด้วย นี่เขามี Individual Sport Comfort นะครับ Eco นะแล้วก็มีโหมดในแบบ Off Road ด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่านี่เป็นรถยนต์ในแบบ SUV ครับ ลุยได้สมบุกสมบันได้นะครับ อีกอย่างเกือบลืมบอกไปผมชอบอีกอันหนึ่งคือ เป็นรถที่มีบันไดข้างอะยื่นออกมาแล้วผมว่าเออเหยียบขึ้นลงห้องโดยสารใช้งานได้ได้สะดวกสบายนะครับโดยเฉพาะยิ่งกับสุภาพสตรีและเด็กนะ ผมว่าเอออันเนี้ยตอบโจทย์นะครับอ่ะกลับมาว่ากันในเรื่องของรายละเอียดก่อน ผมมองว่า ตัว AMG Line ตัวเนี้ย ก็มีมาค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับ เรื่องความหรูหราแน่นอนยังคงเป็นแบบนั้นนะครับสำหรับ Mercedes ภายในห้องโดยสารผมชอบอะไรผมชอบจอครับ มีจอตรงกลางกว้างใหญ่เลย นะ แล้วก็มีจอด้านซ้ายด้วยที่เห็นเป็นดาว Mercedes-Benz เนี่ยเปิดเป็นจอแยกสำหรับคนนั่งด้านซ้ายได้นะครับ อันนี้ต้องบอกว่า ก็เป็นความสวยงาม อย่างเดินทางเนี่ยเปิดไว้เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นระบบนำทางเนี่ย จอใหญ่ดูชัดเจนสะดวกสบายเลยนะครับอยากจะยืดหดอยากจะขยาย นี่เห็นไหม เหมือนเหมือนคล้ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนแท็บเล็ตเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยอะชิลมาก นะครับ อีกอย่างที่ผมชอบคือผมชอบเนี่ย ตรงกลางที่เป็นคอนโซลสองชั้น นะตรงนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้เสียบ ยู เอส บี อะไรต่างๆได้และมีข้างล่างเออไว้ให้เก็บของได้แต่ว่าคนที่ติก็อาจจะติว่าให้ข้อเสียมันคือมันดูแน่นๆแต่จริงๆแล้วมันแบบมันไม่ดูแน่นมากนะเพราะมันไม่ได้เป็นทึบทั้งหมด นะครับระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างก็จะมีมีมี curve วีวามีช่องที่มันแบบเนี่ยพอจะวางหัววางขาแปะหัวเข่าลงไปได้นะครับไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเนาะ ถัดมาครับ เรื่องของความเงียบครับ ต้องบอกเงียบมากนะ เงียบ smooth ขับสบาย นะครับ แล้วก็ ตัว paddle shift เนี่ยไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเกียร์นะครับคือเข้าใจกันก่อนในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนชอบคิดว่าเป็นการเปลี่ยนเกียร์สมมติว่าผมกด shift up กดบวกนะครับ เขาจะเขียนเลยว่า เป็นการคืนพลังงานอย่างชาญฉลาดก็คือเขาจะจัดสมดุลมาให้เนี่ยผมปล่อยเท้าออกจากคันเร่งแล้ว แต่ความเร็วยัง cruising ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบดึงหน่วงนืดไปเลยไม่ใช่นะครับ อ่ะหรือผมจะกดไปครั้งหนึ่งบวกก็จะเป็นการไม่มีการคืนพลังงานเขาจะเขียนไว้อย่างนี้เลย นะฮะ ทีนี้เราลองกดดูว่าถ้า paddle shift ถ้าเรา shift down หรือกดลบดูบ้าง นะครับการคืนพลังงานระดับปกติ พอผมยกคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถมันจะหน่วงเจนพลังงานกลับเข้าไปกด ลบอีกทีหนึ่งเป็นการคืนพลังงานระดับสูงเรียกว่าดึงเลย นะพอปล่อยเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถดึงวืดเลย นะครับ หลายคนจะไปคิดว่าเฮ้ยรถไฟฟ้ามี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ไม่ใช่นะ รถไฟฟ้ามี paddle shift เนี่ยคือด้วยการเจนพลังงานครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์การใช้งานแต่อย่างใด นะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายกว้างขวางนะแล้วก็ อย่างที่ผมบอก รถยนต์ไฟฟ้าที่มีระยะการใช้งานระดับห้าร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ยถือว่าสบายครับ ไปกลับพัทยาไม่ต้องชาร์จอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะแน่นอนไปกับพัทยาอยุธยาไปตีกอล์ฟแถวนครชัยศรีแถวนครปฐมนะครับหรือว่าจะไปเล่นกอล์ฟทางแถวมีนบุรีไปไหว้พระแปดริ้วฉะเชิงเทราไปกลับได้ในหนึ่งชาร์จแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่จะเดินทางไกลๆก็ เรียกว่ามีมีระยะพอเอาตัวรอดนะครับไม่ต้องหาจุดชาร์จแบบเครียดมากนักนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของรถที่มี ระยะการใช้งานที่ค่อนข้างไกลหน่อยต่อหนึ่งชาร์จนะครับก็ ลองเปรียบเทียบสัดส่วนแบบนี้ดูแล้วกัน แต่ว่าสำหรับตัว อี คิว อี เนี่ยผมว่าเพียงพอครับกับการเป็นรถ เอส ยู วี ที่มีระยะชาร์จใช้งานขนาดนี้ครับ ตอนนี้ รถ ทำงานอยู่นะครับ นะฮะยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ สิ่งที่ผมบอกเลยว่าผมชอบคือในภาพรวมก่อน total package ของเขานะครับเป็น เอส ยู วี ที่ไม่ได้ทรงต้องบอกอาจจะดูไม่ลุยเท่าไหร่นักแต่ว่าระบบขับเคลื่อนระบบขับขี่ต่างๆนั้นตอบโจทย์การใช้งานแบบสมบุกสมบันได้อยู่แล้วนะครับพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายดีนะครับ การใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกเนี่ยอย่างบันไดข้างที่ใช้งานได้จริงเหยียบได้เต็มฝ่าเท้านะครับพื้นที่วางของในห้องโดยสารเยอะแยะเลยนะครับเอกลักษณ์การดีไซน์การออกแบบในสไตล์ อี คิว นะพวกกระจังหน้าโลโก้ Mercedes-Benz ระบบความปลอดภัยต่างๆใส่เข้ามาให้ครบนะครับโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกสมรรถนะการขับขี่ที่มันตอบโจทย์การใช้งานนะครับอาจจะมีเรื่องของการปรับในเรื่องของรายละเอียดที่เราต้องปรับตัวเข้าหารถยนต์ไฟฟ้าบอกเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แค่เปลี่ยนจากรถยนต์หนึ่งคันมาเป็นอีกคันหนึ่งนะครับรถยนต์ไฟฟ้าคือต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขับขี่วิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นตัว paddle shift นะครับมันไม่ได้ชิปเรื่องเกียร์นะแต่เป็นเรื่องของการ generate ไฟนะครับเรื่องของการดึงการหน่วงพวกนี้ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปด้วยนะครับยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับก็มีให้เลือกอย่างที่บอกตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ Electric Art สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทขยับขึ้นมาคือตัวนี้เป็น AMG Line ห้าล้านสามแสน บาทแล้วก็ตัวท็อปนะครับ AMG Dynamic ก็เลือกเอาว่าชอบฟังก์ชันแบบไหนนะครับสำหรับผมก็ถือว่าตัวเนี้ยห้าล้านสามแสน บาทก็น่าจะตอบโจทย์การใช้งานที่กำลังดีครับ